สวัสดีครับผม my name is Bas Leear สวัสดีครับผม my name is แค่ทักทายสวัสดีนี่กูยังพูดไม่ได้เลย สวัสดีครับผม my name is Bas Leear Welcome to Let's Play Asphalt six again นะครับผมนะก็ ขอต้อนรับสู่การแคสเกม Asphalt ภาคหกอีกแล้วนะครับผมก็ยังอยู่กับคันเดิมนะ Bentley Speed แปด นะครับผม เฮ้ยในที่สุดก็ได้กลับมาเล่นสักทีนะ หลังจากทิ้งเกมนี้ไว้นานแสนนาน ไม่นานพอสมควรหรอกนะครับผมคือ ผมไปฝึก ขับรถคันนี้ไง ฝึกเสร็จก็มาแคสเนี่ยแหละนะ ดูซิว่าฝีมือผมจะกลับมาไหมนะครับผม โอเค ใครที่เข้ามาแล้วก็เลยแบบแบบ ลิ้นพันอีกแหละ โอเค ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะ ไปคาเรียเลยดีกว่าเนี่ย เราจะหาแมปอะไรที่ผมไม่เคยเล่นนะครับผม แป๊บนึง กดจาก เดี๋ยวนะ All Star Nitro Series เอาแมปแรกก่อนละกันนะครับ แมปนี้ไม่เคยเล่น <laughs> ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ คันนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีไม่ได้ด้วย สติกเกอร์ก็เปลี่ยนไม่ได้ ครับ ไม่เป็นไร แข่งเลยดีกว่า
You'll get more than one surprise racing through the
One more surprise <laughs> มีธงด้วย เออ
Three,
<coughs> ไป
two.
แข่งกันเลย Here we go เอ้ย โอ้โห ทำไมทางโค้งเป็น <laughs> กูจะโค้งได้ไหมเนี่ย อ่า ไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยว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 ไปไปนี่มันโอ้โห ทางโค้งบ้านพ่ออย่างนี้เหรอวะเนี่ย อ่า ลอง ลอง ลองดิฟก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ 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 เออ นั่นแหละ ได้เฉย ทำได้ไงวะ อยากจะโม้ครับผม ไอชึบไอชึบไอชึบเออแซงกูเหรอแซงกูเหรอแซงกูเหรอฮะแซงกูเหรอ ก็ไปได้เหมือนกันเว้ยเฮ้ย ไม่ได้มองทาง เวลาใส่ในตัวแบบสปีด เต็มเนี่ยแบบมองทางไม่ได้เลย ไปไปกันต่อไปกันต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างค้างค้าง อะไรวะแม่งมีแต่โค้งโค้งโค้งดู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 สิ เนี่ยต้องให้ต้องให้กูดิฟหลายจุดเลยเนี่ย โอ้โหทางโค้ง จะโค้งได้ไหมเนี่ย โอเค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 ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังได้อยู่อ่ะดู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 เกือบเกือบตัดนะ กูตายตรงชนตึกนี่แหละ อ่า วู้วู้เอา
A good rap.
นั่นแหละเอา แล้วกูก็ตายอีก โอ้ย โอเคโอเค ยังไปได้ยังไปได้ยังไปได้เยอะเยอะโอ้โอ้โอ้โหโอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวสิ่งกีดขวาง ทำไมมัน เต็มหน้ากูเลยวะ โอ้กูจะไปได้ไหมเนี่ย อ่ะดิฟดูก่อนดิฟดูก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย เออสวยงามสวยงามสวยงาม อ่ะลองดิฟตรงนี้ มันมันมันดิฟยากที่ผายเลย
Sweet!
มึงจะไปไหน เจ็บเอ้ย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 สวยสวยกูจะแซงได้ไหมเนี่ย โอ้ย กูจะผ่านไหมเนี่ย โอ้โห ไอสัตว์กูจะผ่านไหมเนี่ยกูจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ยถ้าไม่ได้ก็เลิกเล่นเลยด่านเนี้ย โอเคไปไปไปเนี่ยเวลาดิฟแม่งก็ลื่นไปมั่วซั่วโถ่ย เนี่ยเนี่ยแม่ง เสือกลื่นด้วยนะการดิฟอะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม กูดิฟทีนี้แบบลื่นไปนู่นลื่นไปนี่ ถอยไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลี้ยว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 ก็ยากชิบหายเลย กูจะดิฟไปไหนนี่ก็เสียหลักได้ทุกตา ที่หนึ่งหายไปไหนวะแม่งหายไปจากเรดาร์แล้วอะ ฮึบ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 เออ แล้วก็เร่งไป เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นที่หนึ่งแล้วเห็นที่หนึ่งแล้วเห็นที่หนึ่งแล้ว
Final lap. Keep it up.
เห็นที่หนึ่งแล้วเห็นที่หนึ่งแล้วอยู่นั่นอยู่นั่น มึงถอยไปสิ โอ้โหแม่งไปนู่นละ โอเคลุยลุยลุยสิอ้อยเดี๋ยวได้กดผิด โอ้ย โอ้ยเหี้ย อะไรของกูวะเนี่ย โอ้ย แม่งควบคุมยากชิบหายเลย คือกูไม่ได้ฝึกเล่นในด่านนี้นะเนี่ยโถ่ย กูลืมฝึกเล่นในด่านนี้ แม่ง เฮ้ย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 เหมือนกูจะแซงมันได้ เหมือนกูจะแซงมันได้แล้ว โอเค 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 ดิบได้ยัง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 ได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ทักษะกูกลับมาแล้ว ทักษะกูกลับมาแล้ว โคตรลุ้นระทึกเลยแต่ เวลาเล่นแอสเออเอา เวลาเล่นแอสฟอลนี่แบบต้องต้องต้องลุ้นระทึกมากนะครับผม อันนี้นี่แลบสุดท้ายแล้วด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแซงมันได้แล้วแซงมันได้แล้วแซงมันได้แล้ววู้ฮู้ โอเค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  โอเคโอเคจะแซงแล้วโว้ย yes
The winner's circle.
ที่หนึ่ง กูคิดว่ากูจะไม่ได้ที่หนึ่งแล้วโอ้โหน้ำตาไหลเลย ผมไม่คิดเลยว่าผมจะได้ที่หนึ่งกับ ด่าน หาเหวนี้ด้วย <laughs> โถ่เอ้ย โอเค แมปนี้ ผมรู้สึกว่า เอ้ย เริ่มจะเล่นมันไม่ได้แล้ว นะครับผม เอาเป็นว่าเล่นแมปนี้ละกันนะครับเนี่ย ที่ผมคลิกเนี่ย ยังอยู่กับคันเดิมเลยนะไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างไปแข่งกันต่อ มีลาวาด้วย
Like wide turns built.
ไป แข่งรอบนี้รอบหนึ่งนะครับผม
Three, two, one.
Here we go ไป อย่า โอ้โหโหโหมันใช้ทางลัดด้วย นี่ก็สวยสิโอ้ย เอาแล้วไงวะเดี๋ยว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 หมายเลขสี่เสียหลัก เดี๋ยวเดี๋ยวหมายเลขสามอยู่นั่นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืมโอเคแซงมาได้ละ แซงแล้วหนึ่ง แซงแล้วสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถกูกระโดด อืมถอยโอเคแซงมาได้ละ เออไป เออรู้สึกว่า ด่านนี้น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะเพราะว่ามีแต่ทางตรง วู้ฮู้มีสตันด้วย สวยว่ะ อ่า ใส่ในตันอีกโอ้เอา ชิบหายโอ้โหกูสาเร่งความเร็ว ไง โอเคโอเคโอเคยังแซงได้อยู่ยังแซงได้อยู่ ยังแซงได้อยู่มันตามกูติดติดเนี่ยฮัลโหล
Final lap.
โอ้โหเดี๋ยวนี่สองแลบเหรอ ฟัก ไป ไปกันยาวๆเลยทุกคน ร้องเพลงทำไมวะ นี่แข่งรถนะไม่ได้เดินเล่น โอเคแล้วก็เร่งความเร็วตรงนี้ด้วยนะครับ ไป โอเคไม่มีบั๊กแล้วตรงนี้ บั๊กก็คือรถมันกระโดดเอง <laughs> หรือยังไงวะหรือว่าเป็นแรงโน้มถ่วง ยาฮู นี่เราสามารถเร่งความเร็วได้ตรงนี้อีก ใส่ในตัดไปเลย ถอย เอา โอ้โหเวน โอเคอ้าว กูจะชนะไหมเนี่ยกูชนเอาชนเอากูไม่ได้มองทางมองแต่เรดาร์ โอเคแต่ไม่เป็นไรนะเราได้ที่หนึ่งแล้ว เนี่ยไม่มีคนตามเนาะ
First place finish.
พอกันทีเลยกับรถคันนี้กูจะไม่เล่นมันอีกต่อไป <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น โอเค เนี่ย ผม จะเล่นรถคันอื่นมั่งนะใน part ต่อไปเดี๋ยว รถคันนี้ผมจะเก็บไว้เล่นเอง <laughs> นะครับ เฮ้ย กูละเซ็งชิบหายเลยกับด่านแต่ละด่าน เล่นทีนี้แบบต้องใช้สมาธิต้องใช้สมาธิในการเล่น เฮ้ย เดี๋ยว part ต่อไปผมจะเอารถคันอื่นมั่งนะครับ ไอ้คันนี้เนี่ย ผมจะเก็บไว้เล่นคนเดียวเอง ผมจะไม่เอาคันนี้มา cast อีกแล้ว <laughs> นะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอผมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม บ๊ายบาย